สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนวไลรักษ์พรรณไม้ทุกคนคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ ฟื้นฟู บอนจีนที่เราได้มาน่ะอย่างไรให้มันกลับมาเด้งคืนหลังจากที่ว่า มันทำท่าจะกลับสู่โลกมันแล้ว มาดูกันค่ะมาชมกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อน จะให้ดูตัวอย่างนะคะอันนี้คือ บอนที่เราเอฟมาจาก ร้านหนึ่งนะคะ ซื้อมาวันแรกก็สวยเหมือนสวยใบเขาจะเล็กๆแต่ว่าเขาก็สวยดูแข็งแรงดูแต่เราดูแล้วว่ามันคือบอนจีนเพราะว่าตามที่เราเคยดูเพื่อนๆเคยแนะนำเคยบอกลักษณะของบอนจีนคือว่ากระถางมันจะเล็กๆสีชมพูบางๆไอ้สีส้มบางๆน่ะใช่เลยค่ะแล้วก็วัสดุที่ปลูกก็คือไม่ใช่ดินไม่ใช่ก้ามใบก้ามปูอะไรเป็นเหมือนพีชมอสหรืออะไรสักอย่างเป็น ยุ่ยๆนะคะทีนี้พอเราเอามาเลี้ยงปรากฏว่า ต้นไม้ต้นบอนของเราเริ่มเฉาเริ่มเหี่ยวและในที่สุดก็เละเละเปื่อยเปื่อยไปทำท่าจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเราก็รู้สึกเอ๊ะทำยังไงกับมันดีนะเขาถึงจะฟื้นขึ้นมาเราก็เลยทดลองด้วยการ เอา มูลไส้เดือนนะคะเพื่อนๆมาโรยหน้าเขาดูว่า เขา จะฟื้นไหมก็ลองดูลองทำดูนะคะคือเราคิดของเราเองนะคะปรากฏว่าพอเราเอามูลไส้เดือนมาโรยรอบๆต้นแล้ว รากของเขาน่ะขึ้นมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆขึ้นมาดูดมูลไส้เดือนของเราที่เราโรยไว้รอบๆต้นแล้วในที่สุด เขาก็เริ่มฟื้นขึ้นมาจากที่มันเปื่อยไปแล้วเราเสียดายที่เราไม่ได้ถ่ายทำคลิปไว้ให้ดูตอนช่วงมันเปื่อยแล้วก็ซบเซาลงไปนะคะแต่ว่า ตอนนี้เราอยากนำเสนอคือว่าหลังจากที่เราใส่มูลไส้เดือนลงไปมันเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วเราก็ดูแลไปเรื่อยๆเราคิดว่าลักษณะของบอนเขาคงจะอยู่โดนเลี้ยงมาแบบทนุถนอมแบบไม่ได้โดนแสงโดนอะไรเราก็เลยมาคิดถึงว่าหลักธรรมชาติของเขาที่เขามาน่ะมันเป็นยังไงเราก็เลยลองทำดูว่า เอามาน้ำมาหล่อใหม่ เอาน้ำแต่ก่อนตอนซื้อมาใหม่ๆไม่ได้หล่อน้ำนะเพื่อนแล้วก็เลยลองเอาน้ำมาหล่อแล้วก็ โรยมูลไส้เดือนหลังจากนั้น อีกไม่กี่วันเรารู้สึกว่ามันเริ่มมีรากขึ้นมาตามโคนต้นแล้วรากมันลอยขึ้นมาดูดเอามูลไส้เดือนของเราแล้วเราก็ ใช้ กากกาแฟ ซึ่งเราสกัด กาแฟทานแล้วแล้วก็เอากากมันมาใส่น้ำแล้วก็ลดลงไปค่ะเพื่อนๆ ปรากฏว่า เรารู้สึกว่าเลยนะ ไม่กี่วันคือบอนของเราเนี่ยมันเด้งขึ้นมาผิดหูผิดตาเลยค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้น มันเริ่มแทงยอดแทงอะไรขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นๆเลยค่ะคือยอดใหม่ที่ขึ้นมาน่ะ สมบูรณ์มากหลอดใหม่ที่เกิดมาสมบูรณ์มากแล้วก็พร้อมกัดสีแล้วก็สวยงามกว่าแรกๆมากซึ่งใบเขาเริ่มก้านเขาและใบเขาเริ่มเล็กลงเล็กลงทำท่าจะไปแล้วล่ะเพื่อนแต่หลังจากที่เราบอกไว้นี่ค่ะที่เราบอกไว้ตอนต้นว่าเราใช้มูลไส้เดือนพร้อมกับ กากกาแฟผสมน้ำแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่าเขาเริ่มฟื้นเริ่มเด้งมาเนี่ยก็เลยอยากบอกเพื่อนๆว่าถ้าหากเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับบอนจีนที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วมีปัญหาเหมือนเรา ก็อยากให้เอาวิธีของเราเนี่ยไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆเผื่อมันจะได้ผลดีเหมือนเรา ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้เพื่อนๆมาดูอีกต้นหนึ่งที่ว่า อันนี้หลังจากมันฟื้นแล้วนะคะนี่อันนี้ก็เหมือนกันค่ะทำวิธีเดียวกันสองต้นนี้ วิธีเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาจากที่เขาจะ เปื่อยไปแล้วอ่ะเนี่ยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใบใหม่เขาสดใสขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆเลย อยากให้เพื่อนๆมาดูต้นนี้อีกค่ะ มาดู บอนจีนต้นนี้ค่ะ เนี่ยต้นนี้ก็ทำท่าเล็กลงเล็กลงเราก็เลยมาทำเหมือนไอ้สองต้นที่เรานำเสนอไปแล้วเนี่ยเราก็เลยลองเอามูลไส้เดือนมาโรย อันนี้ทำเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทำหลังจากสองต้นที่เราแนะนำไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูสิคะ เห็นไหมคะ หลังจากเราเอามูลไส้เดือนมา รากเขาขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาดูดกิน มูลไส้เดือนที่เราโรยลงไปแล้วเราก็ทำวิธีเดิมคือ เอากากกาแฟที่สกัดแล้วเอามาโรยรดน้ำโรย รดน้ำลงไปแล้วก็โรยลงไปตามเราโคนต้นปรากฏว่าเขาสวยมากเลยค่ะเขาก็เด้งขึ้นมาเหมือนกันอย่างที่เห็นเลยค่ะใบสุดท้ายเนี่ย สมบูรณ์มากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเราเลยอยากนำเสนอเอาความรู้ที่เราพิสูจน์ด้วยตัวเองมานำเสนอเพื่อนๆให้ทดลองทำดูถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเหมือนเรานะคะคือซื้อบอนจีนมาแล้ว ไม่เจริญเติบโตแล้วก็เฉาตายไปในที่สุดนั้นลองใช้วิธีของเรามาดูแล้วก็จะได้ผลเหมือนที่เราทำไหม ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาแนะนำ ต้นใหม่และวิธีการใหม่ๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ